ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ และแวะมาดูคลิปนี้บอกก่อนว่านี่เป็นดวงของคุณนะคะและคุณกับพี่หมอน้ำหวานเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กันคุณเลยอยากเข้ามาชมคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากเข้ามาชมปัดผ่านไปได้เลยแปลว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณนะคะคนที่เข้ามาชมมารับฟังกันแล้วก็ตั้งใจฟังให้ดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเอาใจสายเลิฟนะคะสำหรับคนเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะในช่วงนี้ที่มีความรู้สึกว่าความรักในครั้งนี้ที่คุณมีอยู่กำลังคุยอยู่กำลังคบอยู่เนี่ยมันจะชัดเจนไหมอ่ะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สักห้าใบมาดูพลังงานกันถ้าใครอยากดูเรื่องความรักเข้ามาแล้วคบอยู่เนี่ยมันจะชัดเจนไหมความรักของคุณเป็นเช่นไรเขารู้สึกอย่างไรและคุณรู้สึกอย่างไรอ่ะมาดูกันนะคะเดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้ห้าใบนะใบแรกก่อนเลยนะคะเต้นเต้นเต้นว้าวใบนี้นะคะไพ่ High Priestess หมายถึงความเสน่หาคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์คุณเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มีคนเวียนเข้ามาชอบมีคนชอบมีคนเสน่หาคุณนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานของไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าคนที่กำลังคบคุณอยู่เนี่ยมีความเสน่หาคุณมากๆนะแต่บอกก่อนนะระหว่างความรักกับความเสน่หานะคะมันจะแตกต่างกันนิดนึงมันจะเป็นเส้นบางๆนะคะแต่มันจะไม่เหมือนกันมันต่างกันแต่ไม่เหมือนกันกันแล้วกันระหว่างความรักกับความเสน่หาแต่คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้หรือคนที่กำลังคบกับคุณอยู่ในช่วงนี้เขามีความเสน่หาในตัวคุณมากๆนะคะและไพ่ใบนี้ให้ระวังเกี่ยวเรื่องการคบซ้อนอ่าแปลว่าเขามาคบเขามาคุยเขามาจีบเขามาชอบคุณเนี่ยดูให้ดีนะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นแปลว่าเขาเลิกกับแฟนเก่าหรือยังเออเขาโสดจริงไหมอ่าถ้ายังรู้ไม่ชัดเจนดูไปอีกหน่อยอย่ารีบร้อนนะคะในรักครั้งนี้นะเออบางคนก็รู้แล้วล่ะว่าเขามีครอบครัวบางคนก็รู้แล้วล่ะเขาคุยกันอ่ามีแอบคิดมีแอบกังวลใจอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าความรักในครั้งนี้จะไปในทางไหนอ่ะดูให้ครบห้าใบและคุณจะได้คำตอบนะคะอ่าไพ่ใบที่สองถัดไปเลยนะคะไพ่เก้าไม้เท้า <laughs> ดูเหนื่อยหอบไม้แบบนี้ดูเหนื่อยดูอึดอัดใจดูแบบจะไปต่อหรือไม่ไปต่อใจคุณก็รักเขาแต่อีกใจก็ไม่อยากไปต่อนะเหนื่อยเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยรักรักเลิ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 กคบคบไปมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวดีอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยความรักของคุณนะตอนเนี้ยมันเป็นเช่นนี้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนนะคะและเขาก็เหมือนแบบ มีรักเผื่อเลือก เออ มีตัวเลือกอื่นด้วย แต่กับเราก็ไม่ทิ้ง แต่กับเราก็ไม่ตัดนะคะ จะเป็นความรักที่มันอึดอัดใจ เราก็อยากเดินหน้า แต่ใจเราก็ไปไม่ได้อะไรเงี้ย ทั้งๆที่บางคนก็มีโอกาสนะ มีโอกาสที่ว่ามีคนใหม่ดีๆเข้ามา แต่มันมีความรู้สึกว่า ก็คนใหม่เป็นคนที่เราไม่ชอบ เป็นคนที่เราไม่รัก คนเนี้ยเป็นคนที่เราชอบ ถึงเขาจะไม่สมบูรณ์แบบ ถึงความสัมพันธ์จะไม่ชัดเจน แต่ทุกครั้งอะบอกตัวเองว่าอยากเดินหน้า อยาก move on แต่ก็แบบ move ไม่ได้สักที พยายามจะ move หลายรอบแล้ว นะคะ โอเค มาดูใบถัดไป เออ ว้าว คุณพยายามแก้ไขปัญหาอยู่นะ คุณพยายามแก้ไขปัญหาอยู่นะ พี่หมอเห็นพลังงาน มันมีการคบซ้อน มันมีมีการรักเผื่อเลือก คุณเองอยากตัดใจ อยากเด็ดขาด อยากเด็ดเดี่ยวกับปัญหานี้หลาย ๆ ครั้งนะ แต่คุณคุณทำใจไม่ได้ คุณตัดเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้พี่หมอบอกเลย มันอยู่ที่ใจคุณที่จะตัดและเดินออกมาไหม เออ และเดินออกมาไหม ถ้าคุณตัดใจแล้วเดินออกมาได้ ความสัมพันธ์นี้จบ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อะ มาดูกัน คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆไหม ถ้าคุณเดินหน้า ถ้าคุณเด็ดเดี่ยว ถ้าคุณตัดใจ อะ ใบถัดไปใบที่สี่นะ ว้าว คุณดูอัศวินหกไม้เท้า คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อัศวินหกไม้เท้าหมายถึงว่า ถ้าคุณเดินหน้าคุณเจอคนใหม่ที่ดีแน่นอน แต่ใจคุณไม่ยอมเดิน ใจคุณไม่ยอม move on ไง เออ คุณอ่อนไหว คุณใจอ่อนทุกครั้งที่จะ move พอเขามาคุยเดียวคุณคุณก็กลับไป อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะตกในสถานการณ์ที่มันเคยโดนกดดันอึดอัดใจเหมือนเดิม ประมาณนี้ หรือดีก็อาจจะดีในช่วงแรก พอสักพักก็จะเป็นเหมือนเดิม ถ้าคุณ move on ได้พี่หมอบอกเลยพลังงานบอกว่าว้าวมาก นะคะอ่ะมาดูต่อกันถ้า move on แล้วเนี่ย คุณเจอคนที่ดีแล้วเนี่ย คนนี้จะไปกับคุณได้ยาวไกลไหมยาวนานนะอ่ะใบใบสุดท้ายอ่ะ เลือกใบสุดท้ายก่อนปึ๊บว้าวสิบถ้วยเห็นปะ มั่นคงชัดเจนหนักแน่น คุณจะได้เจอคนที่ชัดเจนหนักแน่น แล้วก็เป็นคนที่แบบ เด็ดเดี่ยวอ่ะ คือรักคุณรักคนเดียว ตัดสินใจตัดสินใจชัดเจน มีแฟนเก่าอยู่ก็คือ ตัดขาดไม่ติดต่อ คือคุณคนเดียวคือแบบจุดศูนย์กลางของเขาเลย ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วเขาจะ support ดูแลคุณด้วย ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเป็นอย่างดีตราบใดที่คุณกล้าเดินหน้า คุณจะเจอโอกาสใหม่ๆ นะ จากพลังงานของไพ่บอก แต่ตราบใดที่คุณไม่กล้าเดินหน้า คุณจะยืนอยู่ตรงจุดเดิม ทุกๆ ครั้งคุณจะยืนอยู่จุดเดิม แล้วก็คุณจะเจอกับความรู้สึกอึดอัดใจเช่นนั้นเหมือนเดิมถ้าคุณไม่คิดที่จะเดินหน้าอ่ะ แถมให้อีกใบหนึ่งก็แล้วกัน คนนี้ถ้าเจอแล้วดีเนี่ย เขาใช้คู่ของคุณไหมอ่ะมาปิดใบสุดท้ายกัน ใช้คู่ของคุณไหมเอาใบนี้ก็แล้วกันใบนี้ ปุ๊บว้าวไพ่ใบนี้ Hierophant The Hierophant นี่หมายถึงบุญเก่า ทำบุญร่วมกันนะ แปลว่าคุณจะได้เจอคู่ของคุณถ้าคุณตัดสินใจเดินเข้ามาเพราะฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่เป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจเดินออกมาได้คุณจะเจอคู่บุญของคุณค่ะนะคะสำหรับตอนนี้นะคะพี่หมอบอกได้เลยความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ไม่ชัดเจนแน่นอนเพราะมันเป็นรักที่คลุมเครือมันเป็นรักที่คบซ้อนเพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีก็คือการเดินออกมามาเจอคู่ของคุณมาเจอคนของคุณนะคะถ้าคุณเริ่มต้นใหม่ได้คุณจะเจอโอกาสที่ดีๆสำหรับคุณอย่างแน่นอนค่ะจากพลังงานของไพ่นะถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วมันมีความรู้สึกอุ๊ยมันตรงใจมันใช่มันโดนมากเลย พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และเอาพลังงานของไพ่เอาแนวคิดของนี้ของไพ่ทั้งชุดนี้นะคะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของตัวเองให้เกิดแนวทางที่ดีสำหรับตัวเองเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมอน้ำหวานก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขและเจอรักที่ดีต่อใจสำหรับทุกคนค่ะบ๊ายบาย